ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำชุดพ่นหมอกนะครับพร้อมปั้มอัดไดอะแฟรมนะครับตัวนี้จะเป็นชุดพ่นหมอกสิบห้าหัวนะครับ ในชุดจะประกอบ ไปด้วยอุปกรณ์อะไรเรามาดูกันเลยครับชุดแรกจะเป็นชุดดูดน้ำนะครับก็จะเป็นข้อต่อ copper นะครับสำหรับเสียบกับก๊อกน้ำนะ <coughs> หนึ่งตัวแล้วก็สำหรับเสียบกับตัวกรองตัวนี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็กรองน้ำนะครับกรองน้ำหนึ่งตัวครับแล้วก็ข้อต่อทองเหลืองนะครับ ขนาดสามหุนเสียบสิบมิลสำหรับสาย พี ยู หนึ่งตัวข้อต่อทองเหลืองสี่หุนเสียบสิบมิล หนึ่งตัวนะครับสำหรับขันตรงชุดหัวกรองนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะเป็นข้อต่อทองเหลือง อ่าสามหุนเสียบหกมิลนะครับ แล้วก็จะเป็นปั๊มน้ำพร้อม Adapter นะครับปั๊มปั๊มไดอะแฟรมตัวนี้สามารถอัดหัวพ่นหมอกนะครับขนาด ศูนย์จุดสาม มิลได้ถึงสิบห้าหัวนะครับ นี้ก็จะมีเป็น หัวพ่นหมอกนะครับขนาด ศูนย์จุดสาม มิลเป็นแบบสแตนเลสนะครับก้านเสียบหกมิลนะครับจำนวนสิบห้าตัวแล้วก็ข้อต่อสามทางนะครับเสียบหกมิลทั้งสามด้านนะครับจำนวนสิบห้าตัวแล้วก็เป็นตัวปิดท้ายนะครับเอาเอาไว้อุดนะครับตัวสุดท้ายเป็นตัวจบนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ <coughs> สายนะครับ สาย พี ยู นะครับสิบมิลจำจำนวนสองเมตรนะครับแล้วก็สาย พี ยู หกมิลนะครับจำนวนยี่สิบเมตรนะครับ แล้วก็จะมีชุด เทปพันเกลียวนะครับ ป้องกันน้ำรั่วนะครับแล้วก็จะเป็น cable tie เอาไว้เก็บสายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการต่อใช้งานกันเลยนะครับว่าจะต้องต่อยังไงนะครับ อันนี้ จะเป็น Adapter นะครับกับปั๊มน้ำ เดี๋ยวเราจะไปต่อให้ดูเลยนะครับ นะ ชุดนี้ จากก๊อกน้ำนะครับก๊อกน้ำเนี่ยเราก็จะขันอันนี้จะเป็นก๊อกธรรมดานะครับ ก๊อกน้ำธรรมดาแล้วก็จะเอาข้อต่อสวมเร็วนะครับเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ขันปิดให้มันแน่นนะครับตรงนี้เราจะสามารถถอดออกได้นะครับ อ่า เสร็จแล้ว ตรงชุด นี้นะครับเราก็จะเสียบสาย พี ยู นะครับ ขนาดขนาดสิบมิลนะครับตรงนี้เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วก็ขันปิดไว้นะครับ ปึ๊บ นะครับตรงนี้เราก็จะใช้ข้อต่อ ทองเหลือง สี่หุนนะครับสิบมิลเสียบ ขันเข้าไปนะครับบนหัวกรองนะครับ แล้วก็เสียบสาย พี ยู สิบมิลนะครับเข้าไป อ่าชุดนี้ก็จะผ่านกรองแล้วนะครับชุดล่างนะครับก็จะใช้ข้อต่อ copper อีกตัวที่แถมมานะครับข้อต่อสวมเร็ว นี้ก็เหมือนกันแยกส่วนได้ ขันเข้าไปนะครับ ทุกอย่างที่เป็นเกลียวเราจะต้องใช้เทปพันเกลียวนะครับเทปพันเกลียวที่แถมไม่ให้เราก็พันไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะใช้เสียบสิบมิล เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขันปิด นะครับแล้วก็เสียบไป โอเคแค่นี้นะครับลองเทสน้ำดูนะครับเปิดน้ำดูก่อน โอเคน้ำออกได้นะครับตรงนี้น้ำจะรั่วนะครับเพราะว่าไม่ได้พันเทปพันเกลียวนะครับจริงๆต้องพันเทปพันเกลียวไว้ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เวลาที่เราขันเราก็จะมีลูกศรนะ ลูกศรชี้บอกนะครับตูดลูกศรคือทางน้ำเข้าหัวลูกศรคือทางน้ำออกนะครับตรงนี้ ทางน้ำเข้าจะใช้ ข้อต่อสามหุนนะครับเสียบสิบมิลนะครับ เสียบเข้าไปเลย โอเค ถัดมา ตรงนี้เราก็จะเสียบหกมิล นะครับ เสียบหกมิล เสียบไปเลย อ่าแค่นี้ครับ แล้วก็ ถัดมานะครับสายหกมิลตรงเนี้ยเราก็จะมาเข้า ตัว นี่ครับสามทางนะครับ สามทาง ตรงกลางก็จะเสียบหัวพ่นหมอกนะครับสแตนเลส ศูนย์จุดสาม มิลแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆ จน ถ้าเป็นหัวสุดท้ายนะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็นหัวสุดท้าย เราก็จะใช้ตัวอุดสายนะครับที่ได้แถมเข้าไปในชุดนะครับ ก็จะใช้ตัวอุดสายปิดนะครับตรงนี้เข้าไป อุดไว้น้ำก็จะไม่ออกนะครับ นี้เดี๋ยวเรามาลองเทสปั๊มกันเลยนะครับ วิธีการใช้งานปั๊ม ก็จะใช้ Adapter นะครับ Adapter เสียบเสียบปลั๊กที่ปั๊มก่อนนะครับ โอเคเสียบปลั๊กที่ปั๊มเสร็จ แล้วก็เสียบปลั๊กเพื่อเปิดปั๊มน้ำ นี่ปั๊มทำงานแล้วนะครับ สายจะกระตุกนะครับแล้วก็เปิดน้ำ ครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดพ่นหมอก นะครับ ที่เราทำทำไว้นะครับก็จะเป็นประตูฆ่าเชื้อโควิดครับตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เราก็ใช้อยู่ประมาณสิบห้าหัวนะครับชุดนี้ นะครับ ก็จะคร่าวๆวิธีการต่อใช้งานนะครับตัวหัวพ่นหมอกนะครับชุดหัวพ่นหมอกสิบห้าหัวพร้อมปั๊มอัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับถ้าใครสงสัยก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผม